สูตรยืดผมด้วยกะทิกับน้ำมะนาวแบบไม่ต้องไปเสียเงินแพงๆ สำหรับสาวๆที่มีผมตรง บางครั้งก็อยากจะมีผมลอนผมหยักในทางกลับกัน สาวๆที่มีผมหยักโศกก็อาจจะอยากให้ตัวเองมีผมตรงบ้าง การเปลี่ยนลุคให้กับตัวเองด้วยการเปลี่ยนทรงผม ก็เป็นอีกวิธีที่จะช่วยสร้างความแตกต่างให้ดูไม่น่าเบื่อได้ คราวนี้มาดูวิธีที่จะช่วยเปลี่ยนยืดผมให้ตรงสลวย โดยไม่ต้องไปเสียเงินกับค่าน้ำยายืดแพงๆหรือกับร้านเสริมสวย ใช้เพียงแค่ส่วนผสม2อย่างเท่านั้น สาวๆที่อยากมีผมตรงลองมาดูกันได้เลย สิ่งที่ต้องเตรียม 1. หัวกะทิคั้นเองหรือน้ำกะทิสำเร็จรูป โดยหากเป็นหัวกะทิคั้นเองจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า 2. มะนาว 3. พื้นที่ว่างในช่องฟรีซของตู้เย็น 4. ภาชนะที่ทนความเย็นได้ 5. ผ้าขนหนูโพกศีรษะ วิธีทำ 1. ตวงน้ำกะทิประมาณ 2 ถ้วย 2. บีบน้ำมะนาวผสมลงไป 1 ลูกในถ้วยน้ำกะทิ 3. คนส่วนผสมให้เข้ากัน 4. นำส่วนผสมไปแช่ในช่องฟรีซทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง 5. เมื่อนำภาชนะออกมาจะพบว่าส่วนผสมแยกออกเป็น2ชั้น คือชั้นครีมกะทิที่เข้มข้นและชั้นที่เป็นน้ำใสๆ ให้ตักเฉพาะส่วนครีมกะทิออกมา 6. ชโลมครีมกะทิที่ตักแยกออกมาให้ทั่วเส้นผม 7. พันด้วยผ้าขนหนูอุ่นๆหมักทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง 8. เสร็จแล้วให้ล้างออกด้วยน้ำเปล่าสระผมตามปกติ 9. เป่าผมให้แห้งเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพียงเท่านี้เราก็จะรู้สึกถึงผมที่มีน้ำหนักและตรงสลวยมากขึ้น เนื่องจากสารในกะทิและมะนาวได้เข้าไปบำรุงเส้นผมนั่นเอง ทำสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของเส้นผมได้อย่างดีทีเดียวละ บทความจากคอสมีเน็ต อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกด like ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ